เปิดให้ดู
ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผม GM Channel แล้วก็นายปั้นนะฮะ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Minecraft Survival
EP เท่าไหร่ EP
EP ที่ 3 ครับผม เย้เย้เย้ ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เราเล่น Minecraft เวอร์ชัน
เราเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.13 ครับผม ใครที่เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะฮะ เอ้า ท็อตผมไปไหนหมดอ่ะ บ้านท็อตผมหายไปไหน บ้าน
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
ท็อตอ๋อท็อตก็อยู่ในตัวนี่หว่า เรา เมื่อกี้นะฮะผมได้เล่นนอกรอบแล้วเจอพีระมิดกันนะฮะ ก็เลยได้เอาของอะไรมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวคลิปเนี้ย
ได้แอปเปิลทอง
จะเป็นปกคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาภาพพีระมิดเป็นปกคลิปเนาะ
ลงเหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวหาของเผื่อ เอาไม้ไปเผื่อด้วย เอาไม้ไปเผื่อ ไม้ไปเผื่อสัก
บนมือนั่นคือสาหร่ายย่าง
อ๋อสาหร่ายน้องปั้นเขาไปเจอมาฮะ แถวริมน้ำ ไป
ไม่ริมน้ำดิในน้ำเลย
ไป ตอนนี้ถ้ำอยู่ใกล้ๆนี้เลยนะฮะ
อยู่ข้าง
จำได้นี่
ไปลงด้านซ้ายก่อนเดินตรงนั้นนะที่เดิม
จำได้ ก็จำได้ กินเคปก่อนนะ เคป เคป โฮลี่เคป โฮลี่ โฮลี่เคป นะ เราจะลงทางนี้ก่อนนะฮะ เราจะยังไม่ไป Abandoned Mine เนาะ มันน่าจะอันตรายเกินกว่า ที่เราจะรับมือได้ เราก็จะขุดเหล็กกันไปก่อน ผมเห็น name tag ปั้นปั้นไปไหนก็ไม่รู้ ปั้นไปคนละทางกันเดี๋ยวก็หลงอีก
ไม่รู้
ผมมาทางนี้ก่อนนะฮะ
ไม่เป็นไร
คุณปั้นฮะ
แยกย้ายกลับไปแล้ว
คุณปั้นฮะ ผมเจอแมงมุมฮะ
แยกย้ายใช้มือก็ได้เพราะว่าเอาไปแลกกับ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง โอ้ เลวิน
จัดไปเดี๋ยวไปหา
เจอเลวินว่ะ seed Seed นี่แม่งดีจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ seed นะ ผมสุ่มเจอนะ แต่ผมก็บอกไว้งั้นแหละ มันดู seed ยังไงอะทับ SEED นี่นะฮะ ใครอยากได้ seed พวกเรา นี่นะฮะ <laughs> เอาไปเลย
1952681
เอ้ยชิตแม่
359 8
โอ้ creeper 4 ตัว มึงบ้าไปแล้ว
นี่ มีทางขึ้นอีกทางหนึ่งอยู่ตรงที่บ้าน
เรียบร้อย creeper แตก creeper 4ตัวเมื่อกี้เห็นเจอ มันระเบิดทำให้เราเจอเหล็กนะฮะ เดี๋ยวเจอเลวีนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอเพชร ที่ขุดพังแล้ว
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวออกไปรับไหมล่ะ
ไม่เป็นไร น่าจะไปทางนี้
ได้เหล็กมา20กว่าก้อนแล้ว ถือว่ารวยมากเลย เกมมันเกมเร็วนะทั้งที่เราไม่ได้อยากเล่นเกมเร็วเลย อยากอยู่กับท่านผู้ชมไปนานๆเนี่ย
เร็วเอง สัก100 กว่า
หยอกหยอก เราต้องไปพัฒนาเวอร์ชันอื่นด้วยดิ
อุ้ยอุ้ย เมย์มารับ
โอ้ gosh ฮะ
มารับดีกว่า
สรุปให้ออกไปรับโอเค ชุบกระโดดดึงอุ้ยเหล็กผ่านมาเยอะเลยเดี๋ยวให้ปั้นขุด
ขี้เกียจขุด
เนี่ยเขาเห็น name tag ปั้นแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ก็เพิ่งเดินเอง
ทำไมกินเคปอย่างนั้นเหรอ งำงำงำมันกินเร็วมากเลยอะ
ใช่เพราะว่ามันตกต้นไม้มันเพิ่มแค่ครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดแต่มันเรามีเยอะอะ นี่ขุดถ่านไปหน่อย
โอ้
ถ่านเราจะหมดบ้านแล้วขุดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เสียงซอมบี้มันหัวแน่เลย เปลี่ยนเพลงไหม
แล้วแต่เลย
ได้โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงให้เนาะ เมื่อกี้แมรี่โก งั้นเพลงรอบนี้เป็น อะไรดีอุ้ยเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะAdventure Meme
เนี่ย
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบฮะ Adventure Meme Payday แล้วกัน
อุ้ย
นี่ นึกว่าแนวรีวิวของ นี่ปั้นเลวินอยู่ทางนี้นะ โอ้ gosh damn เฮ้ย มีทั้งข่าวนำทางเฉย ตึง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  ตึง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  ตึง Enderman อยู่ข้างล่าง
ไหนว่าในเลวินไม่เห็น
นี่ไง
โอ้โห
ยัง ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะฮะเล่นเราเล่นแบบทุกอย่างเลย ตรงๆไปเลย
แตก
ไม่
จะแตก นั่นไงแตก
แล้วจะไปสู้มันทำไม ลงมาใหม่ลงมาใหม่
ทำไมมันไม่สปาวที่บ้าน ได้โปรดลงเถอะจะทับสปาว
ก็ ทำไมอ่ะ
เกิดไกลมาก
ไม่เดี๋ยวถ้านอนอีกคืนอ่ะมันก็เกิดแล้ว เรายังไม่ได้นอนไง เพราะว่าเราเพิ่งตกแต่งบ้าน
ซีลงไปเคลียร์อะไรสัตว์ประหลาด
กำลังลงไปอยู่ เจอเหล็กระหว่างทาง
นั่นไง
มาตรงนี้ โอ้โห skeleton โคตรแม่นเลย บ้า อุ้ยมีเหล็กด้วยเอ้ยมีทองด้วยอุ้ยบ้า
แตก
ตกมา
ท้องตกน่าจะเป็นของเจ
มา มา มา
ทุเรศจัง
มาเอาคืนไปเอาธนูคืนไปผมไม่อยากได้ธนูคุณ ปั้นเขาเฝ้าของอยู่แต่ไม่ได้เก็บ ปั้นชุดไม่ได้เต็ม stream แบบเขาไง
อืม เขาลงไปจะตายไหม
ปั้นลงตามทางหินเข้ามา เขาทำไว้อยู่ What the fuck เดี๋ยวเขาขุดทองเอง แล้วก็เราก็ได้ไป จับม้ามา2ตัวเนาะ ปั้นทำอย่างนี้ก่อนปั้นทำอย่างนี้จะฆ่าเอ็น โอเค เย้ ได้ ender pearl ด้วย เสียง Enderman ได้ ender pearl ด้วยนะ
มีเหล็ก
เด็กเผาเหรอเดี๋ยวทำเลย อุ้ย
อุ้ย
ปั้นตี ปั้นอย่าตีรัวอย่างนั้นสิลูก
ไอ้ อันนั้นอยู่
กระดูกสเกล เอากระดูกไปแทงกระดูกเนี่ยนะ คิดไงวะ
เอ๊ะหลังเข้า
ปั้นหลบไม่ได้หยิบโล่มาหรอ
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบอะไรมา
จริง
อุ้ย
เรียบร้อย
มาแล้ว
ทีหลังก็หยิบติดมาด้วยโล่อุตส่าห์คาบให้
แตกแล้วดิ นั่นไง
ล ลงมาใหม่ ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวไปหยิบโล่
หยิบโล่มาด้วยเลย
ขุดเลยเพราะตาย
มี อุ๊ย กาเบรล ทำไมนายทำอย่างนี้กับเรา บาบาบา บาลาลา
นี่เก็บของไว้ในเซฟก่อนได้ปะ
เนี่ยของไม่หายหรอก
นั่นแหละเก็บไว้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหายหรอก
แป๊บนึง มันไม่น่าจะหายง่าย คุณเหล็กอยู่แป๊บ งาม งามงามงาม เนี่ยเขาเฝ้าอยู่มันไม่หายหรอก อย่าเปิดไฟได้อย่างดีไม่น่าหาย เดี๋ยวป้ารีบลงมา
แป๊บนะ
ถือโลกนั้น มันเก็บของแล้วใช่ไหม
ฮะ
มันยังไม่เก็บของหรอก
เดี๋ยวฟ้าไอ้นั่นเก่งกับ
โอ้ยได้เหล็กเกือบชุดหนึ่งละได้57ก้อนละ สวยงาม เอ็งครับกางเกงกับตัวมา อุ้ยมีทองตรงนี้ด้วยคนเนียนเลย
อุ้ยตกใจ NPC เข้าบ้านเฉย
NPC เข้าบ้านเราอ่ะ
เออ
<laughs> ปล่อยให้มันเข้าไป เราก็ฆ่าหันศพกัน
ข้างบน
อุ้ย
เออไม่ได้น้ำขุด
สวย อุดลาวาก่อนอุ้ยเจอเพชรแล้ว
สุดยอด
เย้เย้อู้ สุดยอด
แตกกับแตกเจ๊ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะแป๊บนึง เขาลงมาลึก ที่ไหน เขาเห็นเองละ นี่ปั้นมานี่ ปั้นเก็บไม่ครบเลย มานี่มานี่มานี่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 มาขวาน มานี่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  เอาอันนี้เป็นปกคลิปดีกว่าไหมเพชร เป็นเพชรคลิปดีกว่านี่ดูดิ เผื่อมันเฟกเดี๋ยวเราต้องขุดรอบๆก่อน แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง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 ออกเฟรมไปก่อน เฮ้ยปั้นไปยืนข้างเพชรดิ ไปยืนข้างเพชรไปยืนข้างเพชรไปยืนข้างๆเพชรให้ยืนข้างๆเพชร
นี่
แค่แด เรียบร้อย ไปเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดรอบๆก่อนเผื่อมีลาวา กันไว้ก่อน กูเจอบ่อยลาวาเนี่ย แล้วก็ขุดรอบๆเผื่อมีเพิ่มด้วย
อุ้ยข้างล่าง เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยมันไม่ได้3D อ่ะ มันเป็นบล็อกลอยอ่ะ
ปั้นไอ้นี่นึกว่าเราอะ โอเคเดี๋ยวผมขุดก่อนขุดคนละอันก่อน โอเคขุดโอเคได้ achievement แล้ว สวย ต่อไปเป็น redstone ข้างบน โอเคหมดถ้ำแล้ว ไม่ตรง เราได้แค่3 เม็ดก่อนก็ภูมิใจแล้ว
อ๋อ นี่ไงมันเป็น y ที่มัน เออ y เท่าไหร่ y 3
จริงๆแค่15ก็เจอแล้ว
มันจะ เบ็ด
bedrock เลยอะ
นะ เนมเราขุดไปตรงกว่าเดิมก่อนดิที่เราเคยขุดกัน
อ๋อเดี๋ยวค่อยขึ้นบ้านก่อนไปเก็บเพชรก่อน ขึ้นบ้านก่อนอุปกรณ์เขาจะพังแล้ว อันนี้ก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเอาคราฟบล็อก enchant เลย ไม่ใช่นี่หว่าเราต้องคราฟอันนั้น
เราต้อง craft pickaxe เพื่อเอา obsidian เราจะไป Nether ก่อนเข้าใจปะ
เอา
3 4โอเคไม่มีอะไร โอเคไปขึ้นบ้านกันดีกว่า
แล้วมันมีคนมา
มีคนมาใหม่ อันนี้ กี่นาทีแล้วนะ14เอง
6 นาที
อุ้ยอ่ะ โอเค ไป บนรถด้าสเกลตัน ดูที่ทางขึ้นเราอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเนม ที่เดิม ช่วยกัน
ไม่เองขึ้นไปก่อนเลยขึ้นมาด้วยกัน
ไม่
เขากะจะไปปิดคลิปบนบ้าน
เนมไปปิด คนเดียวเลยก็ได้
เดี๋ยวเหล็กขึ้นเผากันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวเราได้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจ abandoned mine แล้ว
เฮ้ยเจอเพชร
อะเดี๋ยวลงไปก่อนเลย แป๊บเอาจริงอย่าเพิ่งขุด
จริงๆเนี่ย
อย่าเพิ่งขุดเขาเห็น name tag เองแล้ว มีกี่อัน
ขุดไปแล้วเยอะอยู่อ่ะ
แป๊บเดี๋ยวลงไปอย่าเพิ่ง
เอาขุดไปแล้ว มี6 อันอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาไปเก็บมาเดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อน
สบายแล้วคราวนี้
เราจะได้ทำโต๊ะ enchant กันสักที เนาะ
1 2 3 4 5 มันเป็นหลุม
ขุดรอบๆแถวนั้นเผื่อเจอ เนี่ยปั้นขุดเป็นประตู
เนี่ย ตรงเนี้ย
<laughs> ไม่ปั้นต้องขุดอย่างนี้แบบที่ปั้นเคยสอนเขาดิเนี่ย
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวเขาให้เราได้กันถ้ามีนี่เขาคุยเป็นแบบประตูได้
อ๋อเออ
เมื่อกี้โชคดีนะที่มาขุด ถ่านแล้วเจอเพชรพอดีเลย
อืมดีดีดี
รอดมาก
ปั้นเอาถ่านเอาพวกแร่มาให้หมดเลย เขาเอาขึ้นไปก่อน
ที่ขอเรียกเผาหน่อย แบบนั่นเอง
เดี๋ยวขึ้นไปเอามาให้ เคปะเอ้าได้ลาพิษมาด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเขาไปนี่มาให้
นี่ไปทำตัวเอ็นชาร์จเลย
ทำเลยเหรอโอเค ตอน กะจะทำ part ต่อไปแล้วเป็นปกคลิปไง ทำเป็นห้องสมุดเลยอะ
ไม่มีอาหาร
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็
นั่นไงตกลาวาตาย
ฮะ
นั่นไง
งั้นปั้นไปรอที่บ้านเลย
ทำไม
เดี๋ยวเก็บของไปให้ ไปเก็บของ <laughs> อย่างฮาเลยกำลังจะขึ้นแล้วแม่งก็ตายอีก
ดีแล้ว
ปั้นหนีลาวามาทันใช่ไหม
ทันแต่ว่า
โยนหินทิ้งก่อนโยนหินทิ้ง
มันโดน ไฟ
โอเค อันนี้อะสติงเราไม่ทิ้งนะทิ้งหินทิ้งอันนี้ รออยู่บ้านเลยเดี๋ยวไปช่วย กินก่อนกินกินกิน ลงวันละพาร์ท ขึ้นยังไงดี ชิบหายแล้ว เมื่อกี้ดาบพังเกือบตาย
มาแล้ว
ปั้นเมื่อกี้ดาบพังเกือบตาย <laughs> อุ้ยเชี่ย creeper
คืออะไร
กำลังจะขึ้นนะแม่งเจอ อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย ดาบก็มาพังงางทางอีกดีนะมีดาบสำรอง
เราเจอทองมาเยอะปะ
ก็เจอมา12ก้อนอะเท่าที่เขาเจอ
ทองเหรอ
เออ
จะเอาไป
ไม่ยังไม่พอ ยังต้อง18ก้อน
สี่
เอ้ย
เก็บไป
16ก้อน
16 ก้อน16 ก้อน ขาดอีก2 ก้อน
ฮะ ขาดอีก6ก้อนเลย เฮ้ย2ก้อนไรขาดอีก4ก้อน
เท่าไหร่ มีอยู่เท่าไหร่นะ
เรามีอยู่12
เหรอเอามาเด็ดไปให้ด้วย
ตอนนี้กูเจอ creeper กูหนีก่อน
ไม่ค่ะ
เออ
เบาๆสิครับ
ชุบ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  มันจะมืดหรือจะเช้าวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
เข้ามาดิ อันตีตายเลยอ่ะ ซอมบี้ตียัง เอ้าถูกฟันจะตายเจนตีดิไม่ตายเลย
เออ หวัดดี NPC มาอยู่บ้านเราเหรอดีแล้วดีแล้ว
จะได้ไม่เปลือง
ดีแล้วเนี่ย เปิบของ มึงอย่างเยอะเลย อ่ะเก็บมา เอาของทุกอย่างไปรวมในกล่องไปปิดคลิปกันดีกว่า ปิดคลิปกันดีกว่าครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้อง อ้าว <laughs> เดี๋ยวไอ้ดำๆนี่คืออะไรวะ What the fuck โอ้ คือมันบั๊กว่างั้น What the fuck เออ จะตายเดี๋ยวไปหาเคปมาให้ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้เราต้องจากลากันไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า ไม่ได้เมานะฮะ หน้าปั้นดีไม่ได้เมาแค่หน้าแดงเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย